สวัสดีครับนี่ฟาร์มเมอร์เกษตรกรมือใหม่นะครับผมวันนี้ก็จะ มาอัปเดตนะครับหนึ่งปีที่เราทำฟาร์มหอยเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่มันเป็นยังไงกันอันไหน ดีอันไหนประสบความสำเร็จอันไหนไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ก็จะมาอัปเดตกันนะครับพอดีว่าวันนี้มาล้างบ่อหอยนะครับกำลังแยกไซส์นะครับเป็นเชอรี่สีทองเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันครับนี่ก็เป็นเชอรี่สีทองนะครับจะคัดไซส์พ่อแม่พันธุ์ไว้นะฮะ เพื่อจะ เก็บไข่ไปขยายพันธุ์ต่อแล้วก็มีการขายไข่ด้วยนะฮะ ก็รายได้ก็ พอสมควรครับก็ถือว่า ดีนะครับสำหรับเชอรี่สีทองนะครับเนื้อก็ขายได้เรื่อยๆไข่ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ นะครับไซส์อยู่นะฮะวันนี้ล้างสามบ่อนะครับ ตอนนี้เป็นไซส์น่าจะเป็นไซส์ ไซส์ไซส์เล็กไซส์เล็กไซส์ประมาณเหรียญบาทนะครับผม ฝั่งนู้นกำลังเตรียมน้ำให้พ่อแม่พันธุ์นะฮะมาฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นไซส์เล็กนะครับไซส์ที่เอาไข่มาขยายพันธุ์เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เขาจะมาลุมกินกินเหยื่อนี่จะมีตัวเล็กๆนะครับ ขึ้นมากินหัวอาหารนะฮะนู่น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  ทั้งหมดนี้ก็เป็น สีทองทั้งหมดนะครับ เลี้ยงไว้ เหลือตรงนี้เป็นหอยปังนะครับหอยปังนี่ก็ ขายจนจะหมดแล้วครับฟักไม่ทันน่าจะเห็นรอยขาวๆเป็นรอยไข่เก็บไข่ไปฟักไว้นะครับบ่อนู้นเป็นหอยโข่งใต้นะฮะ พวกนี้ก็ขายได้เรื่อยๆตัวนี้เป็นโข่งใต้ที่ เลี้ยงไว้นะครับพ่อแม่พันธุ์นี่ขายกินหมดแล้วนะฮะแล้วให้ชุดนี้เป็นชุดพ่อแม่พันธุ์ถัดไปนะครับ ที่เหลือก็เป็นสีทองนะครับที่เห็นตะกร้าไข่ก็เป็นสีทองทั้งหมดนะครับ ก็ ถามว่ารายได้ดีไหม ให้คิดว่าเป็นรายได้เสริมแล้วกันนะครับ นี่เป็นตัวเล็กนะฮะเล็กมาก ออกมากินหัวอาหารกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเหลือหอยปังกับหอยโข่งใต้แค่สองบ่อนะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับคือเราเอารุ่นเก่าที่เคยลงคลิปไปเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ขยายพันธุ์ไปขายบ้างอะไรบ้างก็ เหลือแค่นี้นะครับเอาเป็นพ่อพ่อแม่พันธุ์ใหม่นะฮะนี่นี่ ตัวนี้เป็นที่ฟักของไข่หอยหอยปังนะครับ จะเห็นเกาะอยู่ตามขอบเต็มเลยนะครับแล้วก็เก็บไข่จากรุ่นที่แล้วมานะครับ ปีที่แล้วนี่ลงลงลงคลิปฟักไข่เนาะแล้วก็พวกนั้นโตกลายเป็นพ่อแม่พันธุ์ถึงปีนี้แล้วนะครับ ก็บางส่วนก็ได้ขายไปนะฮะก็ผ่านไปสำหรับหอยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็เป็นเลี้ยงปลานิลนะครับเลี้ยงไว้ในกระชังเดี๋ยวก็ปล่อยลงสามเดือนเพราะว่า ช่วงที่ถ่ายคลิปตอนนี้เป็นช่วงเดือนกันยายนนะครับพายุเข้าฝนตกแทบทุกวันตกจนล้นนะครับล้น ล้นตรงนู้นเลยตรงที่ผมกั้นผ้าดำๆไว้ปลาออกไปลอยเลยไปใส่บ่อกบบ่อกบ แตก กบออกหมดแล้วนะฮะที่ลงคลิปอ่าเพาะพันธุ์กบไว้เนาะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ พอดีพายุเข้าหนักน้ำไม่มีที่ไปนะครับมันเลยทะลุออกมาตรงนี้นะฮะล้นออกตรงนี้แล้วก็ไหลไหลไปนู่นนะครับไปลงบ่อข้างล่างแล้วก็ลามเข้าไปในนาเขาจะล้นข้ามไปถนนฝั่งนู้นนะครับ ก็เหตุสุดวิสัยเรา ทำให้รัดกุมเองนะครับก็ถือเป็นประสบการณ์ไปนะครับผมในบ่อกบนี่เมื่อก่อนเยอะมากนะครับพอ กระเบื้องมันเริ่มเปิดเริ่มไหลน้ำเซาะก็ออกไปหมดนะครับหมดบ้างไม่หมดบ้างเดี๋ยวรอให้น้ำลดกว่านี้เราจะมาจับแล้วก็ ที่เหลือก็เอาไปเลี้ยงใหม่ไปเลี้ยงทำบ่อดีๆใหม่แล้วกันนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ถ้าใครจำได้ที่มีทำคลิป เบอร์เกอร์ฟางให้ปลาให้อะไรมากินตอนนี้ตรงนี้เป็นแหล่งชุมนุมของหอยเพราะว่าหอยที่เริ่มโตเริ่มอะไรผมก็จับโยนลงบ่อด้วยนะครับเพื่อให้เขาอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็จับขึ้นมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับก็จะโตเร็วกว่าแล้วก็ไม่ต้องให้อาหารนะครับส่วนตัวไหนที่เราจะขายแล้วก็ ไปขุนอาหารต่างหากนะครับ ก็จะประมาณนี้ที่เหลือแล้วก็เป็นบ่อแหนแดงนะครับอยู่ในนั้นก็ยังมีแหนแดงคอย เกิดบ้างตายบ้างนะครับส่วนหนึ่งถ้ามันตายปุ๊บผมก็จะโละบ่อใหม่แล้วก็เอาพันธุ์มาใส่ใหม่ก็ยัง ยังช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้ขายแหนแดงนะครับแต่แหนแดงเนี่ยเราเอาไปให้หอยปกติอยู่แล้วเพราะเราเลี้ยงหอยเยอะนะครับถ้าใครจำได้จะมีบ่อแหนแดงใหญ่ๆตรงตรงแผงโซลาร์เซลล์ตรงนู้น พอดีว่ามีโครงการจะยก ยกบ้านนะครับก็เลยรื้อออกนะฮะมีหลายคนถามเข้ามาในคลิปด้วยว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้อัปเดตให้ดูหน่อยบ่อแหนแดงเป็นไงรื้อออกไปแล้วนะครับหรือเพราะว่าจะทำบ้านนะฮะก็ผ่านมาปีนึงก็ หลายๆอย่างก็ได้เรียนรู้นะครับได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ถามว่าอาชีพ มันมันก็เป็นอาชีพอย่างเงี้ยผมไม่อยากให้มองเป็นอาชีพหลักโดยส่วนตัวคือ เมื่อก่อนนะผมกะจะให้เป็นอาชีพหลักแต่ว่าจริงๆแล้วตามสถานภาพความเป็นจริงเวลาเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ยมันมันไม่สามารถจะ ทำวันนี้แล้วได้เงินพรุ่งนี้เลยมันมันไม่ได้นะครับก็อยากให้มีอาชีพแล้วของพวกนี้ให้ทำเป็นอาชีพเสริมแล้วกันนะครับอย่าไปคาดหวังอะไรมากรายได้เฉลี่ยของผม เป็นอาทิตย์ดีกว่าก็ขายบ้างไม่ขายบ้างขายให้เพื่อนกันบ้างขายไข่ขายแม่พันธุ์ขายหอยอะไรเงี้ยครับ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยอาทิตย์ละห้าร้อยหกร้อยแล้วแต่เราขยันนะบางช่วงฝนตกหนักๆเงี้ยไข่ก็เก็บเก็บไม่ค่อยได้มันเปียกนะครับไม่อยากจะเอาไปให้เขาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ขายบางช่วงก็มีเอาไปแก้มลงแก้มเหล้าก็ขายโลสองโลขายไม่ได้แพงมากนะครับก็ อยากให้มองเป็นอาชีพเสริมมากกว่าส่วนใครที่ตัดสินใจเลี้ยงก็ เลี้ยงเลยครับแต่อย่าทำเยอะจนเกินตัวนะครับอย่าอย่าอย่าคาดหวังว่ามันจะเป็นรายได้หลักนะครับอยากให้มองเป็นอาชีพเสริมนะครับเพราะของพวกนี้มัน มันมันมีความเสี่ยงสูงบางครั้งก็ตายยกบ่อก็มีนะครับเหมือนกบผมเนี้ยหายยกบ่อเลยก็มีนะครับปลาเปอเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันอยากให้วางแผนดีๆเตรียมตัวดีๆก็คือง่ายๆว่าอยากให้มองเป็นอาชีพเสริมซะมากกว่านะครับไม่อยากให้มองเป็นอาชีพหลักนะครับถาม อาชีพเสริมมันก็โอเคอะมีเงินค่าขนมลูกสี่ห้าร้อยนะครับถ้าใครพร้อมที่จะทำก็อย่างที่บอกครับลองทำกันดูนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับอยากจะมาอัปเดตเนาะปีหนึ่งผ่านไปมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างต้นไม้ที่เลี้ยงใส่กระสอบฝั่งนู้นก็เก็บกินไปเรื่อยปลูกใหม่เรื่อยเก็บกินก็อย่างน้อยๆก็คือลดต้นทุนค่าอาหารนะครับอาจจะไม่กินทุกมื้อแต่ว่ามันก็ลดลงนะครับแล้วก็พวกปลาดุกปลาดุกอะไรอยู่ในนี้ก็เยอะ วันไหนก็จับปลาดุกไปขายบ้างขายแลกเอาเงินไปซื้อเนื้อมากินบ้างอะไรก็ได้นะครับ อยากให้มองเป็นรายได้เสริมแล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายค่ากับคงกับข้าวบางอย่างแต่ ไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่ทั้งหมดของการดำรงชีพนะครับมันเป็นแค่รายได้เสริมเนาะอยากให้ มองอย่างนี้มากกว่านะครับยังไงก็ฝากไว้ละกันวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมยังไงฝากติดตามช่อง New Farmer เกษตรกรมือใหม่ด้วยละกันนะครับมีคลิปดีๆมานำเสนอแน่นอนยังไงล่ำลาไปก่อนสวัสดีครับ